อยากเป็นมือกลองระดับนาซาครับเอากลองไปตีบนอวกาศ
โอ้โห
เฮ้ยผมชอบอันนี้
ไม่ใช่ระดับโลกแล้วนะ
ระดับจักรวาล
ระดับจักรวาล
บอกไปนู่นเลยนะลูกนะ
มันดูหนักแน่น
ตัวลูกตัว
น้ำหนักไปไงพี่น้ำหนักใช้ได้นะ
น้ำหนักดีมาก น้ำหนักดีเลย
ไหนไม้ไหนที่ควงลูกไม้ไหนที่ควงเมื่อกี้ ไม้นี้น้องใช้ควง ลองตีไม้เดียวดูจะได้ไม่ต้องควงเพราะว่าจังหวะควงมันเสียจังหวะ
เอาละ
น้องเขาก็ไม่ได้ดูเสียจังหวะอะไรนะคะ
เหรอครับ
มันก็ดูดีนะครับ
เฮ้ยลองดูลองดู
ครับ ลองดูครับเหลือไม้เดียวจะตียังไงอยาก
มันจะยากอะ
ดูสิ
รู้อยากรู้ แต่ถ้าลูกขอไม้เดียวขอชุดหนึ่งลูก
โอ้โห
คุณซุปฮะคุณซุปฮะ
ครับ
เก่งขนาดนี้ผมขอลองอีกแบบได้ไหมฮะ
ยังไงครับพี่
ลองไม่มีไม้
ลองไม่มีไม้
ลองเอาไม้อีกอันมาเขาจะตียังไงคุณลองเอามาสิ
เขาจะใช้หัวโขกเนี่ยเหรอพี่
ลองดูผมเชื่อว่าเขาทำได้
มือได้เปล่ามือได้
ลองไม่ไม้จะไหวไหม
ไม่มีไม้
ไม่ได้